สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มาชมรถกระบะหล่อๆกันค่ะ คันนี้นะคะรถโตโยต้า วีโก้ 4 ประตู พรีรันเนอร์ ปี 05 นะคะ ดูบึกบึนเลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ รถปี 05 เครื่องดีเซล เลขไมล์ 299,000 กิโลเมตรค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านสภาพสวยกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ห้องโดยสารกว้างมากค่ะ พร้อมขับพร้อมใช้กันได้สบายๆค่ะทุกท่าน รถสวยเลยทีเดียวนะคะ ราคาคันนี้ 148,000 บาท เล่มพร้อมโอนนะคะ รถพร้อมใช้ด้วยค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยรวมแล้วปกติดีค่ะทุกท่าน พิกัดดูรถนะคะ ได้แถวลาดพร้าว 71 ค่ะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยสำหรับท่านใดถูกใจ ท่านสามารถโทรคุยกับผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูก่อนค่ะ ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารกันก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ